เรียนเชิญจ้ะมารับตรงนี้ได้เลย โมทนาสาธุจ้ะโมทนาสาธุนะ
เรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญ
ครับผมครับผม
เข้าไปในโบสถ์แต่ก่อนนะเข้าด้านหน้าโบสถ์ครับเข้าไปหน้าโบสถ์แต่ก่อน
โมทนารับอะไรอีกจ้ะ มีท้าวเวสกับเกียรติเอกแล้วก็
ไปปิดลูกเอกเสกปราสาทกันแต่ก่อนนะพ่อจ๋าแม่จ๋า
อุปคุต พระอุปคุตพระพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิเมเพียโมทนาสาธุ
มาถึงแล้วก็เรียนเชิญครับ เข้าไปในโบสถ์กันแต่ก่อน ไปถึงก็ไปกราบพระประธาน
มีหกได้ไหมครับ สองสามครั้ง
สวยๆสัก3 ครั้งเนาะหลังจากนั้นก็มา
โมทนา
ปิดลูกเอกด้วยกัน
ติดต่อพระป่าลอยฟ้าเลย โมทนาเอาถุงใส่เลยใส่ถุงเลย
ทองชุดนี้มีครบทั้ง10 แผ่น
ต่อพระป่าลอยฟ้าเลยโอ้โมทนาเนาะ
ถ้ามาดแมนได้สมอารมณ์หมาย
นะมาร่วมต่อพระป่าลอยฟ้าอีก
ขอเชิญท่านผู้ใจงามเดินตามไป
600 บาท นะโมทนา
เข้าไปในโบสถ์โชตการ
จ้า 600 ล้านนะงวดนี้
ครั้นเข้าไปในโบสถ์โปรดตั้งจิต
นะ ต่อเลยคุณพี่นี่ นะ
โปรดบูชิตพระรัตนตรัยด้วยใจมั่น
ต่อเลยจ้า ต่อเลยเอาใส่ถุงสามถุง
เริ่มปิดทองกันเถิดหนาที่พระประธาน
ใส่ยางละถุงเลยนะจะให้คณะกรรมการช่วยใส่ นะ
อธิษฐานจิตปิดลูกเอกเสกปราสาท
โมทนาสาธุถุงละใบนะถุงละใบ
พร้อมนมัสการพระองค์ผู้ทรงศรี
ถุงละใบจะได้เรียงงามๆคุณพี่เดี๋ยวคุณพี่จะได้ไปติด
ท่านเปี่ยมด้วยเมตตาพระบาร
โมทนานะสาธุจ้ะ นี่ที่ได้มาร่วมต่อประป่าลอยฟ้า
มี เพราะเป็นที่พึ่งพาของสาธุชน
อีก600 บาทก็โมทนาจะเจ็บจะจนจะต่ำกว่าคนก็อย่าจนกว่าใคร
แล้วปิดลูกนิมิตทิศบูรพา ปิดพระอัญญาโกณทัญญะสืบเบื้องต้น
นะให้เราได้ร่วมบุญร่วมกุศลนี่แล้วก็ได้รับเบี้ยแก้
ท่านรู้จักราตรีการนานกว่าชน
รับเบี้ยแก้อีก 6อันนี่เดี๋ยวจะ
ครับตรงนั้นก็อย่าลืมนะครับตรงนั้นก็อย่าลืมครับ
มอบให้นะพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิ
เติมน้ำมันตะเกียงด้วยกัน
สังฆังประสิทธิเม
หรือว่าท่านจะมา
เพียงรับไปเลยจ้าโมทนา
บูชาปีเกิดทวดฉลูขันเถาะมะรงมะเต็งมะเมียมะแม่วอกละกาจอกกุล
นี่กันคุณมนคุณใสของดำ เอาเนื้อเข้าตัวเราไม่ได้ เอาเรียนเชิญจ้าขอสักแบงขอสักใบ
ท่านเกิดปีไหนก็มาบูชาปีเกิด
นะขอสักแบงขอสักใบกันได้เลยต่อเลยจ้า
ของเราเองครับ
เอาแม็กกันเลยก่อน
ปีเกิดที่ให้กำเนิดเกิดเรามา
นะขอสักแบงขอสักใบ
ทำให้เรามีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติ
นะ ต่อเลยนี่กรรมการดึงให้คุณพี่เขาหน่อย
มีบ้านมีเรือน
นะจะได้เรียนงา
มีหน้ามีตา
มๆโมทนา
ทำให้เราร่ำรวยร่ำรวยมีสุขภาพแข็งแรง
เรียนเชิญจ้าคณะที่เพิ่งเดินทางมาถึงเอาเป็นยังไงจ้า
ดังนั้นเรียนเชิญครับเรียนเชิญเทียบกันเข้าไป
แย่แหลงแถลงรู้กันได้หรือยั
ก็ขอขอบคุณขอบใจ
งพี่น้องเอ้ย นะ
การบูชาปีเกิดนี้เท่ากับว่าเราได้เสริมชะตาชีวิต
แย่แหลงแถลงรู้กันได้หรือยัง ภาษาอีสานมาอีก
และก็แก้ปีชงไปในตัว
แย่แหลงแถลงรู้กันได้หรือยัง
ดังนั้นเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญบูชาปีเกิดด้วยกันเนาะ
แย่แรงแถลงรูเข็มนะพี่น้องเอ้ยนะได้กันหรือยังพี่น้อง
ทำบุญกันไป
เรียนเชิญจ้าคณะที่เพิ่งเดินทางมาถึงนะ
ทำบุญกันให้ครบวงจรจะนั่งจะนอนก็แสนจะสบาย
ให้จับให้จองกัน นะมาลิมาลาบุปผามาลัย
ครับตรงนั้นก็ปิดลูกนิมิตทิศอาคเนย์
แย่แรงแถลงรูกันไปก่อนที่เราจะได้ขึ้นสู่
ไม่หันเหตั้งใจใฝ่ประสงค์
นะอุโบสถนะตอนนี้ดูเวลาก็เป็นเวลา 10:02 น.
ปิดพระมหากัสสปะจบจำนง ผู้เลิศทุดงด้นดันอรันวา
นะก็จะได้ย้ายสถานี
ปิดไปตามศักดิ์ทิศทักษิณ
นะที่ได้ฟังเสียงอาจารย์มห หาน้อย
ใจทวินตรึกตรองเฝ้ามองหา
ได้ชี้ทางออกบอกทางบน
ปิดพระสารีบุตรสุดลือชา
อาจารย์มหาน้อยเสียงหวานเสียงเสน่ห์จากเมืองหินกล้าผ้าไหมดี
ผู้เป็นเลิศปัญญากว่าองค์ใด
ถิ่นโคราชปราสาทหินถิ่นตะเคียนเสียงหลวงพ่อคูณ
แล้วปิดทองลูกนิมิตต่อทิศหรดี
ก็จะได้มอบไม้ประเคนไม้
ปิดพระอุบาลีเรื่องรองแสนทองใส
ให้อาจารย์ มหาอัศวิน
ปิดพระ
เสียงทองแห่งอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา
แสนทองใส ท่านเป็นผู้ประเสริฐเลิศทางวินัย
ได้ชี้ทางออกบอกทางบุญสืบต่อไปก็มีนาการระบัดนี้
ทิศต่อไปทิศประจิมอิมอุรา
เอ
ปิดพระอานนท์ผู้เลิศล้นอุปถากเป็นหลักหนา
วังก็มีด้วยประกาศลัชนี ดีนักแล
นั่งอยู่เบื้องหลังพระองค์ทรงสักกดา
นิมนต์เจ้าค่ะ
ทิศต่อมาพายัพทราบความใน
อย่ากินอยู่เป็นภาระชีวิตจะหมด
แล้วปิดพระขวัมปตินั้นสินา
เดือดร้อนยอมลำบากและความต้นชีวิตไม่ว่าคนที่ไหน
ปราศจากโรคาน่ารักใคร่
ต้องอยู่อย่างหมดหวังด้วยการเป็นอยู่ของตัวเอง
ไร้ทั้งทุกโศกโรคและภัย
ชีวิตที่การต่อสู้จงไปอยู่ในความอดทน
อนามัยจะเพิ่มพูนสมบูรณ์ดี
อย่าตกอยู่ในอำนาจยาเสพติด
แล้วปิดนิมิตทิศอุดรขอวอนว่า
ชอบรักษาชีวิตทั้งเป็น อย่ามัวเมาเอาแต่งานชีวิตกำลังฮอตที่สูง
พระโมคคลาสถิตณที่นี่
อยากจะเป็นอย่าง
ท่านเป็นผู้ประเสริฐเลิศอิทธิฤทธิ์
อย่าเชื่อง่ายและถือเอา
ย่อมเป็นที่เก่งฉานกว่าท่านใด
ก็ได้
อ่ะตรงนี้ก็
รับมอบหมายจากมหาน้อย
บูชาเอาอาจารย์สวัสดี
เสียงเสน่ห์ ให้กับอัศวินนะครับนะ
อยู่มั่นขวัญดีเนาะอาจารย์เนาะ
เพื่อที่จะได้ชี้ทางออกบอกทางบุญกับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
ดีดีแล้วเกินมาเจอกัน มากี่คนครับอาจารย์
ทุกท่านเลยที่เดินทาง
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอาจารย์
มาจาก
ครับครับ
ที่ต่างอำเภอต่างตำบลต่างจังหวัดต่างหมู่บ้านก็ดี
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงอาจารย์
วันนี้ก็เป็นวันที่เข้าสู่ที่ 5 แล้ว
นานๆได้มาเจอครูบาอาจารย์ชื่นอกชื่นใจเนาะ
นะพี่น้องก็ทยอยกันมา
สำหรับท่านที่ปิดลูกนิมิตเนาะ
เรื่อยๆไม่ขาดสาย นะบัดนี้ประตูบุญทุกประตูของวัด
ก็ขอเรียนเชิญครับทิศต่อไปนั้น
วังตะเคียนของเราก็เปิดน้อมรับ
แล้วก็อย่าลืมครับ
สายทานศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทาง
ปิดทองลูกนิมิตทิศอีสานเป็นสุดท้าย
มาจากต่างที่เมื่อท่านเดินทางมาถึงลานบุญลานกุศลแล้ว
พระราหุลองค์นั้นท่านรักใคร่การศึกษา
ก็จะได้จับจองเป็นเจ้าของ
จึงใส่ใจภาคเพียรเรียนตำรา
ดอกไม้ธูปเทียน
สมปรารถนาทุกประการ
ดอกมะลิมาลาบุภามาลัย
ถ้าเราปิดทองครบจบทั้งเก้า
สักคนละชุดละชุดพี่น้อง มาแล้วเดินตรงมาเลยครับมาเข้ามายัง
ท่านนั้นเล่าจะสุขสันต์และหันตา
ในลานบุญ
จะสุขใจไร้โรคา
ที่ ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้นะครับนะ
เกิดชาติหน้าคงได้ไปนิพพาน
มาแล้วก็ มาร้อยรูเข็มกัน
คุณแม่อย่าลืมนะครับคุณแม่
พี่น้องมาร้อยรูเข็มกันซะก่อนมาเขียนชื่อ
ตรงนั้นก็บูชาผ้าแพรสีด้วยกัน
นามสกุลของเราเอาไว้เป็นหลักฐานเอาไว้มาเขียนชื่อเราไว้เป็นทุนมาฝาก
ถวายสังฆทานตรงนี้นะ อาต่อยนะ
นามสกุลเอาไว้ที่วัดวังตะเคียนเพื่อที่
นี่แหละขอให้มีแต่ความสุขขอให้มีแต่ความเจริญ
จะเอาไว้เป็นธนาคารบุญ
ถวายสังฆทาน
ในทางพุทธศาสนา ของเราพี่น้องก็มาจะเจอเลยนะครับนะ
เหมือนกันครับ เหมือนกันอันไหนก็ได้อันนั้นแหละให้มีสุขภาพแข็งแรงขอให้รวยขอให้รวยนะ
เราเดินตรงไปเลยตรง ที่ พระประจำวันเกิดของเรานะพี่น้อง เราเกิดมาในวันอาทิตย์
ขอให้รวยขอให้รวย
วันจันทร์วันอังคารพุธพฤหัส
อธิษฐานก่อนนั่นแหละ
ศุกร์
ตรงนู้นก็อย่าลืมครับบูชาน้ำมันตะเกียง
เสาร์ เสร็จแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จแล้วก็พรนะ
บูชาผ้าแพรสีผูกใบสีมา
พรใดดีพรใดประเสริฐพรใดล้ำเลิศ
มัดเข้าไปมัดให้แน่นๆ นะ
เราก็ปรารถนา
มัดให้แน่นๆเงินทองจะไม่ได้รั่วไหลไปไหนเนาะ
เสร็จจากนั้นแล้วนะพี่น้องอยากจะ
ส่วนตรงนี้ก็มาเติมความรุ่งเรืองให้กับชีวิต
ติดคนละแบงค์สองแบงค์คนละใบสองใบพระป่านาวาสวรรค์ร่วมเป็นเจ้าภาพ
เติมแสงสว่างให้กับตัวเองด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง
พระป่านาวาสวรรค์สร้างโบสถ์ วังตะเคียนของเรานะครับพี่น้องก็ขอเชิญนะคนละแบงค์สองแบงค์คนละใบสองใบนะครับนะขอเชิญเลยโพเงินโพทอง โพจำลองโพพระพุทธเจ้าเป็นโพกำเนิดเป็นโพเกิดในพระพุทธศาสนา
สาธุสาธุตรงนั้นก็
พี่น้อง เรา รักพ่อเราก็ทำบุญให้พ่อของเราเรารักแม่เราก็ทำบุญให้แม่ของเรา
ลูกที่หกอยู่ในทิศประจิมอิมอุรา ปรารถนาใดได้ดังใจปอง
นะ แล้วเราเสร็จสรรพจากนั้นแล้วเราก็เดินตรงเข้าไปยังอุโบสถเลยนะครับพี่น้องทุกท่านทุกคน
ส่วนลูกนี้เป็นลูกที่เจ็ดอยู่ในทิศพายัพดับทุกโศก
เดินตรงเข้าไปเลย
นิราชโรคนิราชภัยร้ายทั้งผอง
ท่านที่มาถึงแล้วอย่าได้ชักช้าโอ้แออึดอัด
คุณพ่อขอเรียนเชิญนะพ่อนะ
เดี๋ยวจะพลาดโอกาสนาทีทองของเราไปวันนี้เราได้มีโอกาสได้มาสร้างบุญ
ขอเรียนเชิญครับ นั่นละปิดทองไปก็ต้องอธิษฐานนะพ่อเนาะ
มาจองมาเติมมาเติมมาแต่งบุญกุศลของเราเอาไว้
คำอธิษฐานมีอยู่ตามลูกแต่ละลูกครับ
อย่าให้ขาดสาย ขอเชิญเรื่องบุญทานการกุศลบุญช่วยดล
ดังนั้นก็ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญครับ
เพราะบุญนี้ไม่มีศูนย์เป็นที่พึ่งในโลกหน้า
ถ้าเราปิดทองครบจบทั้งเก้า
เกื้อการหมู่อำนาจบุญช่วยนำส่งสู่นิพพานบุญบันดาลเราให้ยิ่งมีสิ่งดี
ท่านนั้นเล่าจะสุขสันต์และหันษา จะสุขใจไร้โรคา
เป็นที่พึ่งในโลกหน้าอย่าสงสัยบุญนำไปก็เพราะบุญไม่สูญเสียหมดทุกข์ใจใจสุดชื่น
เกิดชาติหน้าคงได้ไปนิพพาน ถ้าเราปิดนิมิตได้เก้าวัด
เรื่องดีสวรรค์ดี เป็นเรื่องหน้าอย่าปรารมเราปิดทองฝังพระชนะบาป
มีโอกาสได้ไปสวรรค์ ปิดประตูอบายไว้ครบครัน
ใครไม่ทราบพระเขาจะเราเห็น จะปิดหน้าหรือปิดหลังพระไม่จำเป็นสิ่งที่เห็นคือชัด
เปิดสวรรค์ปิดนรกไม่ตกไป
คือศรัทธา
จึงขอเรียนเชิญบรรดาญาติมิตรปิดนรก
เรามาทำบุญแล้ววันนี้ก็ขอโชคดีมีชัย
ถ้าพลาดตกจะลำบากดูมากหลาย
ตั้งขาไปขากลับขอให้มั่งขอให้มีขอให้เป็นเศรษฐีเงินล้าน
ถ้าปิดได้แปดขุมเราภูมิใจ
ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ขอให้เจอแต่โชคชัยบุญกุศลที่ทำเอาไว้
โบราณว่าไว้ใครคิดดู
ให้สุขสบาย ไปนานๆก่อนจะไป
ตรงนั้นบูชาปีเกิดคุณอาผู้หญิง
นะครับพี่น้องก่อนจะเข้าโบสถ์เราจับจองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินกันเสียก่อน
บูชาปีเกิดที่ให้กำเนิดเกิดเรามา
นะตารางวาละ
คุณอาเกิดปีอะไรก็เรียนเชิญนะครับ
1 บาทนะพี่น้องเราจะได้ เป็นเศรษฐีที่นาราคาที่ได้มีที่อยู่มีที่กิน
เป็นการ บูชาปีของเรา
ต่อไปเราจะไม่ทุกข์ไม่ยากจะไม่ลำบากเดือดร้อนขอท่านและเกียรติโกสโมสร
เสริมอำนาจวาสนาบารมีเสริมคุณงามความดีและเป็นการแก้ปีชงให้กับตัวของเราด้วย
เหมือนกับท่านอาจารย์สุนทรเป็นประธานเศรษฐีที่ดินรายใหญ่
ดังนั้นเรียนเชิญครับทำบุญปีเกิดด้วยกัน
แห่งกทมอานิสงส์ในการสร้างที่ดินเราจะได้มีที่อยู่
ชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงท่านเกิดปีไหนก็ดูกันเอาเองครับ
มีที่ทำกินเราจะได้มีที่ดินเยอะๆ เรามาซื้อที่ดินกันไว้เถิดเราจะได้เจอ
แล้วก็บูชาตามนั้นเนาะ
แต่สิ่งที่ดีเข้ามา
ขอเรียนเชิญนะครับ
ในชีวิตขอให้เป็นเศรษฐ
นี่ละทรัพย์ภายนอกขอบอกให้
ีที่นาราคาที่ไร่จะได้สามารถตอนนี้จับจองเป็นเจ้าของโฉนดที่ดินกันเสียก่อน
สู้ทรัพย์ภายในไม่ได้หนา เรามีเงินมีทองของนานา
ตารางวาละ1 บาทนะครับพี่น้องขอเชิญเลยนะ
อาจพลาดท่าถูกโจรมันปล้นไป
จดชื่อเสียงเรียงนามของแม่ไปก่อนเลยนะตอนนี้มี
บางครั้งไฟนั้นเล่าก็เผาผลาญ
ตารางวาก็ว่ากันไปนะพี่น้อง
มีลูกมีหลานผลาญหมดไป
ขอเชิญเลยนะครับนะตอนนี้ก็เปิดโอกาสในคิวทอง
หรืออาจเสียการพนันพลันหมดได้
ให้พี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เดินทาง
ทรัพย์ภายนอกหมดไปหลายประการ
จากหลายที่นะครับมาถึงแล้วก็
ทรัพย์ภายนอกขอบอกกล่าวอย่าเฝ้าหลง
ที่จะ
ไม่มั่นคงเที่ยงแท้อาจแปรผัน
เป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน
เรามีเงินมีทองของสำคัญเอาคุณพ่อขอเรียนเชิญนะพ่อนะ
ตอนนี้ก็มีโรงทานนะครับมาโรงทาน ที่โรงทานนำโรงทานมาให้พี่น้อง
ก็ให้ใช้ไปก่อนตอนเป็นคนเนาะ
แล้วก็ได้มาถวายพระคุณเจ้าให้พี่น้องได้รับประทาน
เมื่อตัวเราต้องตายกายเราดับ ไม่หวนกลับตามใครได้สักคน
กันอย่างอิ่มหนำสำราญนะครับข้าวมันไก่พี่น้องข้าวมันไก่
ทอดทิ้งไว้ย่อยสลายตอนวัยชน
จาก ครอบครัว
ทุกตัวตนหนีไม่พ้นหนทางตาย
ทองสว่างนะครับนะ
นี่แหละพ่อเอ๋ยแม่เอ๋ย ผลสุดท้าย เราก็ต้องมาตายละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วก็ข้าวไข่เจียว ป้า ท่าพริกนะครับแล้วก็ไอศกรีมขนม
ไม่สามารถที่จะเอาอะไรติดตัวไปได้
ซอยร่วมใจพัฒนากทบ 9 ขนม
นอกเหนือจากบุญและบาป
และก็น้ำกาแฟ
ดังนั้นเรียนเชิญครับ
เจ๊เสา
มาทำบุญให้ตนมาสร้างกุศลใส่ตัวกันเสียก่อน
สะใหญ่นะครับนะ แล้วก็ขนม เจ๊สาคร
เนาะ จะได้เป็นที่พึ่งทางใจ
ตลาดเทพอุดร นี่มาจากจังหวัดตราดแล้วก็ขนมจีน
เพราะว่าคนเรานั้นเดี๋ยวก็เกิดเดี๋ยวก็ตาย
แกงเขียวหวาน ข้าวเหนียวทุเรียน
เดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดี
เจ๊ทิพย์
เดี๋ยวก็ต้องไปสู่โลกหน้า
และทีมงานแล้วก็ขนมโตเกียว
เดี๋ยวก็ต้องลาจากโลกนี้
โรตี
รีบเร่งสร้างแต่ความดี
ทนายลำไย
อย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ รีบเร่งสร้างแต่ความดี อย่ารอรีว่าเดี๋ยวทำ นี่ละ
ทนายลำไย
ดังนั้นทำกันเข้าไปครับ เวลาและวารี
และโตเกียวโรตี
มิได้มีจะคอยใคร
ทนายลำไยและครอบครัวและก็ไอ
เรือเมและรถไฟ
ติมขนม
มันก็ไปตามเวลา
เกีย อิสรา
โอเอและอืดอาด
ดาและคณะ แล้วก็ไอ้นี่
มักจะพลาดปรารถนา
ชมพูและครอบครัว
ชวดแล้วจะโศกา
ก็ขอขอบคุณทางโรงทานนะครับนะ
อนิจจาเราช้าไป
ที่ท่านได้สละทั้งปัจจุปัจจัยสละทั้ง
นะดังนั้นเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ
ข้าวของมาร่วมอนุโมทนา
มาทำบุญใส่ตนมาสร้างกุศลใส่
ให้กับทางวัดของเรา ทำเป็นโรงทานให้พี่น้องได้รับประทานและก็ได้ถวายพระคุณเจ้า
ตัวกันเสียก่อน การทำบุญนั้นเราได้รับอย่างแน่นอน
ด้วยก็ขออนุโมทนาบุญกุศลที่ท่านได้
ไม่วันใดก็วันหนึ่ง
ให้ทานและได้มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีทำมาค้าขายก็ขอให้ท่าน
ไม่มีการสูญหายไปไหน ดังพระบาลี ได้ตรัสเอาไว้ว่า
เป็นดีก็ให้เป็นเศรษฐี
สุขโขบุญยัสสะอุจจโย
อยากเป็นค้าขายให้เป็นเศรษฐีทำเงินให้เป็นพ่อค้าสำเภาทอง
การสะสมทางบุญ
จะค้าเงินก็ขอให้เงินไหลมากองจะค้าทองก็ขอให้ไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนจะสร้างสิ่งประการใดขอให้ซื้อง่าย
คือคุณงามความดีไม่มีเท่า ย่อมนำสุขมาให้สู่ใจเรา
ขายคล่องขอให้ซื้อง่ายขายดีขอให้เป็นเศรษฐี
ใหม่หรือเก่าก็เป็นผลดลบันดาลี
มหาเศรษฐ กันในชาตินี้และใน้ชาติหน้าจากขอก็เชิญเลยนะตอนนี้พี่น้องตีให้ดังๆไปเลยครับสามลา
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ ย ทำกันเข้าไปทำกันเข้าไป ทำดีได้ดีอย่างแน่นอน
ตีให้ได้สามลา